สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้องน้ำหอมจอมซนของเรานะฮะ ถอยถอย นี่ฮะไปไหนไปไหน วันนี้ก็มา เดินเล่นเอาบรรยากาศนะฮะ ก็เริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้วันนี้ ก็ตอนนี้ก็ไม่กล้าพาน้องไปเดินไกลๆนะฮะท่านผู้ชมก็เอาพื้นที่ในบริเวณในบ้านแล้วกันมานี่มาแน่แน่ เอาพื้นที่ในบ้านก่อนแล้วกันมานี่มานี่แน่ สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แพรวสวัสดีครับ มาเร็วนะครับ <laughs> พี่แพรวตะกี้ไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้วฮะ ก็ดู แม่ถุงเงินกับ น้องถุงทองนะฮะท่านผู้ชมมานี่มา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  นี่ฮะกินต้นอะไรเอ่ยต้นยางนาหรือเปล่า มา มาเนี่ย มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว นู่นฮะอยากกินต้นยางนาอ๋อโอเคโอเค ส่วนนี้ฮะ ชาว หนูน้อยของเราโอ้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 ไปแล้วไปแล้วโอ้มุดกลับคืนโอ้ มาเลยมามาไป ไปเดินเล่นหน้าบ้านไปไปอากาศมัน นู่นฮะต้นยางนานะครับท่านผู้ชม ก็เริ่มใหญ่แล้วฮะก็ปลูกได้ประมาณ9 ปีจะ10 ปีแล้วฮะโอ้ต้นใหญ่มากครับต้นนี้ เป็นไม้เนื้อสวยนะฮะท่านผู้ชม ถอยถอยไป โอ้โอ้ไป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  นี่ฮะโอ้ โซนนะความโซนโอ้แม่กินลูกเล่นนะท่านผู้ชม ถอยมาถอยมา มาเร็วไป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 ทางนี้มา นี่เดี๋ยวเราไปกินบริเวณหน้าบ้านนะฮะ พอดี ตะกี้นะโอ้ไปละไปละไปละ พอดีผมเห็นโอ้นู่นสะดุดสะดุด เห็นหญ้าเริ่มงอกฮะช่วงนี้ฝนตกนะครับท่านผู้ชมก็เลย ขอโทษด้วยนะครับที่กล้องมันจะสั่นๆหน่อยนะฮะพอดี ผมก็พยายามทำให้มันไม่สั่นนะฮะ หญ้าเริ่มงอกนะครับเริ่มงอกแล้วก็หยุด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  ไม่เอาเดี๋ยวมันจะโดนรั้วเขา ว้าวช้างน้อยลูกเอ้ย <laughs> โอเคฮะก็เป็นช้างน้อยเดินเล่นนะครับผมวันนี้นี่จะด่วนไปไหนลูก ไอตัวเล็กให้มันด่วนฮะ พอดีวันนี้เดินเดี่ยวเนาะหยุดหยุดนี่ เดินเดี่ยวอะแม่ถุงเงินไม่ได้มานี่นี่อ่ะแวะมามามาขวามา แม่ถุงเงินเดินไปรอบหนึ่งแล้วฮะ วันนี้ผมคนเดียวฮะ อาจจะ มานี่มาแน่ โอ้อุตส่าห์ให้กินอุตส่าห์พาเที่ยว แน่ถอยแป้งล่ำเป็นช้างอย่างนี้แหละครับเป็นช้างที่ ความมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมีฮะท่านผู้ชม ความมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมีฮะท่านผู้ชมก็เลย จะรีบหน่อยฮะนี่ จ่าฝูงก็แบบนี้แหละ จ่าฝูงก็แบบนี้แหละนำหน้าแม่ มันซนนะฮะมันซน นี่ ต้องดักไว้ก่อนนะฮะถ้างั้นไม่ได้กินหญ้าฮะผมเห็นหญ้าก็สวยๆฮะนี่ อย่างน้อยก็ได้ช่วยสังคมฮะทำความสะอาดระหว่างทาง ให้พื้นที่ บ้านใกล้เรือนเคียงฮะได้อยู่ ที่ สะอาดสะอาดนะฮะ <laughs> เนี่ยเริ่มมีธุระแล้วครับท่านผู้ชมนี่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างนี้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมจะได้ ออกกำลังกายนะฮะช้างก็สุขภาพก็จะดีนะครับ ช้างอยู่กับที่ก็ สุขภาพก็ไม่ดีเท่าที่ช้างเดิน เล่นนะฮะ เนี่ยตัวพาแม่เดินเลยฮะท่านผู้ชม พาแม่เดินจริงๆนะฮะท่านผู้ชมเดินแบบ คือตอนนี้ฮะเขาก็ไม่รู้จะเดินไปไหนนะ น้องน้ำหอมเขาก็ เดินไปเรื่อยฮะแม่ก็ต้องเดินตามนะด้วยความที่เป็นห่วงนะฮะเป็นแม่ เนี่ยดูพาไปอีกแล้วฮะ ไม่เอาไม่เอาอย่าไปลูก เนี่ยท่านผู้ชม <laughs> มุดมาข้างหลังอะโอ้ ร้อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องแอบให้รถก่อนนะฮะรถมานะ ชิดเลย เดี๋ยวรถมา โอเคเอา โอเคฮะแน่นิ่ง ขาไปเธอไปเธอไป รถมาแล้วโอเคมา ต้องระวังด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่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  ไป ต้องระวังนะฮะเพราะว่า อันนี้เป็นพื้นที่สาธารณะฮะก็พยายามใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ โอ้หิวกินกิ่งไม้นี่เอง ส่วนตัวนี้ โอ้ได้กินเป็นกิ่งใหญ่เลยฮะท่านผู้ชม โอ้วิ่งมุดไปมุดมานะ วันนี้อากาศก็เหมือน ฝนจะตกหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเอ้า ได้อะไรปะ โอ้ นู่น มานี่ นั่น ไปได้ขวดพลาสติกฮะท่านผู้ชม มาอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะฮะต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่า ก็มีพลาสติกขวด ต่างๆนานาฮะขวดเศษอะไรฮะพอดีมันเป็นที่สาธารณะเนาะ พื้นที่ที่ใช้ร่วมกับ สังคมนะฮะ บางทีก็มีเศษขยะ น้องเขาเล่นนะฮะกลัวงับเข้าปากแล้วก็กลืนนะฮะเดี๋ยวติดคอ นี่ฮะ เอายังไง เขาอยากเล่นด้วยอะดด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 ด ว้า โอ้เกรงอะ เขาก็ชอบมาหาผมนะเวลาผมนั่งนะท่านผู้ชมเขาก็เดี๋ยวให้ดูนะนี่ เวลาผมนั่งเขาก็จะเบียดเราอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้ โอ้ หนูหนักแล้วอ่ะลูกหนักตั้งเยอะอ่ะ นี่ฮะ มันหนักอ่ะมันต้องผลักออกอ่ะท่านผู้ชมไม่ไหว นี่ฮะ นี่อ่ะ โอ้ต้องสลับกล้องอ่ะโอ้นี่ วกไปวนมาไม่รู้จะทำอะไรโอ้หนู โอ้ดูเบียดฮะดู โอ้ แบนหมดหรอกลูกนี่ฮะ ควาญแสบก็มอมแมมนะฮะท่านผู้ชมยังไม่ได้อาบน้ำนะ นี่เอาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย อากาศแบบนี้มันเย็นนะฮะ โอ้เบียดจริงๆอะท่านผู้ชม พอแล้วพอแล้วโอ้ หนูไม่ใช่ตอนหนูเกิดใหม่ที่ไหนดูดิ โอเคท่านผู้ชม มีรถมาฮะเดี๋ยวเราป้องกันรถกันก่อน ทำยังไงฮะ ให้ รถไปได้ฮะ เดี๋ยวค่อยดูฮะรถคันนี้ มาเลยมาเลย นี่ ไปไปไป <laughs> โอ้ รถมาอีกแล้ว มาเลยมาเลย รถมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมนู่น มาอีกแล้ว ส่วนแป้งลำก็ได้ต้นมะขามป่านะฮะ นี่ โอเค <laughs> ตัวนี้ก็ซ่อนตัวอยู่นะ น้องน้ำหอมซ่อนตัวท่านผู้ชม นี่ฮะได้เล่นกัน ต่อเนื่องสัก 2-3 วันนะเขาก็ติดนะฮะท่านผู้ชมผมไปไหนเขาก็ไปด้วยนะฮะนี่ เริ่มกอดแล้วโอเคเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ ดูชนกันนะฮะท่านผู้ชม โอเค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 แล้ว โอ้โห ชนกันไหมชนไหม <laughs> อาละวาดละ โอเคโอ้ ดูเนี่ย ทำอะไรทำอะไร นี่ฮะ ก็แม่แป้งล่ำก็กินนะฮะส่วนน้องน้ำหอมก็เล่นนะฮะอาชีพของน้ำหอมเล่นเป็นหลักนะครับผม นี่อร่อยฮะโอ้ อะไรที่ นี่ฮะน้ำหอมมาอีกละมาอีกละมาอีกละ โอ้ชอบจริงๆนะเรื่องเล่นเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ กล้องก็อาจจะสั่นๆมัวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมก็ใช้มือจับเอาเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีไม้กันสั่นไม่มีอะไรนะเพราะว่า ผมใช้ไม่เป็นนะฮะมีแต่ใช้ไม่เป็น ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ ใช้วิธีการดูง่ายๆนะครับ นี่จะไปไหนฮะจะไปไหนคุณจะไปไหนคุณจะไปไหน คุณจะไปไหน <laughs> คุณจะไปไหนคุณจะไปไหน ว้า ว้าวิโจ ลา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  โอ้วิ่งชนแม่ กลัวผม ตะกี้ก็ เราหยอกให้เราหยอกแบบให้วิ่งตามเราพอสุดท้ายแบบเขาแบบไม่ถึงจุดหมายสักทีฮะก็ผมวิ่งหนีเขาฮะ เขาก็เลยกลัวฮะระแวง ตกสระนะลูกถอย ตกใจซะงั้นใช่ฮะตกใจตัวเองคือช้างนะถ้าวิ่งมาอยู่กับเราแล้วเราอยู่เฉยๆเขาก็ไม่เป็นไรหรอกครับท่านผู้ชมแต่ถ้าว่า เขาวิ่งมาอยู่กับเราแล้วเราหนีเขาไปเรื่อยหนีไปเรื่อยเขาไม่มีที่พึ่งฮะ เขาก็ว่า เขาต้องหา เป้าหมายใหม่เขาหาจุดหมายใหม่แล้วเขาก็ต้องร้องฮะบางทีร้องด้วยความตกใจบางทีร้องด้วยต้องการให้แม่มาหา หรือว่าให้ใครก็ได้มาหาเขาฮะเพื่อความที่ว่าเขาเป็นเด็กอยู่ เขาเริ่มกลัวฮะ นี่ฮะแม่แป้งล่ำดึงอะไรอีกท่านผู้ชม โอ้ต้นมะขามป่าอีกแล้วฮะ กินไปจะได้แข็งแรงฮะ นี่ฮะ วาวิโจอ๋อมาเร็วมาเร็วมาเร็วตึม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 ไม่เข็ดนะฮะก็ไม่เข็ดนะฮะ โอเค อันนี้ไม่หนีละไม่หนีละโอเค ไป ถอย มานี่มา มานี่มา โอ้มีรถบรรทุก ต้นข้าวฮะตอนนี้ชาวบ้านเริ่มตัด ต้นข้าวกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะต้องหลบกันนะฮะพอดีรถบรรทุกเยอะเหลือเกิน มาเลย มาเลย นี่ฮะ รถคันนี้คันใหญ่นะฮะท่านผู้ชม เอา นิ่ง อ๋อเป็นรถ พ่อของเพื่อนนี่เอง <laughs> นี่ฮะท่านผู้ชมเยอะมากฮะ เกษตรกรแถวนี้ก็เลี้ยงวัวนะครับท่านผู้ชม นี่ เจ้าห้อยน้อยก็ได้ฝึกเจ้าห้อยน้อยด้วยนะฮะฝึกเจ้าน้ำหอมด้วยว่า ให้เรียบร้อยนะครับ วิโจโอเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกิ่งไม้ก่อนนะฮะเดี๋ยว รถสัญจรไปมานะฮะเดี๋ยวจะ ลำบากนะฮะนี่เก็บไปละโยนไปละ โอ้ต้นมะขามป่านะฮะท่านผู้ชมสวยมาก ก็เรื่องธรรมชาตินะฮะก็คนมนุษย์เรานะฮะก็ลดบทบาทของธรรมชาติ ก็คือไม่ค่อยจะปลูกไม้นะฮะ ก็ไม่ค่อยจะปลูกมีแต่จะตัด ก็ ต้องการความพัฒนาเนาะบางครั้งก็เราลืมไปว่าธรรมชาติที่จริงแล้ว ทุกวันนี้เราควรที่อยู่กับธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะอะไรต่างๆ ธรรมชาตินี้ช่วย ในการใช้ชีวิตเยอะเลยฮะท่านผู้ชม แต่ว่า บางครั้งก็ ด้วยความจำเป็นนะครับด้วยความจำเป็น บางครั้งก็ เรามนุษย์เราก็ไม่ได้มีเจตนานะฮะด้วยความจำเป็นเนี่ยอย่างนาข้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง แต่ก่อนนะผมสันนิษฐานนะต้น เขาเรียกว่าอะไรนะต้นไม้ในนานี่น่าจะเยอะ แต่ ท่านต้นไม้เยอะนะครับท่านผู้ชม นาก็ไม่สวย นาก็ไม่สวยเขาก็เลย วิ่งตามผมละ นาก็ไม่สวยฮะเขาก็เลยเลือกที่จะ ตัด ต้นไม้ออกเพื่อจะ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอเค โอเคจ้าวิ่งกลับคืน <laughs> โอ้ ก็ ด้วยความจำเป็นนะฮะถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเราก็ไม่ได้ผลผลิตนะฮะถ้าเราทำไป มันก็ คิดในแง่เรื่อง มลพิษนะฮะเรื่องถ้าต้นไม้น้อยก็ เรื่องมลพิษอาจจะ ไม่ดีเท่ากับต้นไม้เยอะเท่าไหร่ แต่ ในบางมุมก็น่าคิด มันคิดได้ทั้ง 2-3 มุมนะฮะ มันคิดได้หลายมุมไม่ได้คิดแค่ได้แค่มุมเดียวฮะ บางคนที่ไม่ได้มาทำนาก็ไม่เข้าใจไม่ละ วิ่งกลับคืนเอ้า <laughs> โอ้ร่าเริงแจ่มใสเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไร นี่ฮะ โอเคฮะ ก็ลูก วันนี้ แม่บ้านเลี้ยงลูกอะควานแสบก็ได้ ใช้ชีวิตกับช้างเต็มๆเลยวันหนึ่ง แล้ววันพรุ่งนี้ฮะก็ต้องไปเอาใจพี่เอกสิทธิ์ของเรานะฮะพลายเอกสิทธิ์พ่อพลายเอกสิทธิ์ วันที่4ก็ออกงานนะฮะท่านผู้ชม ออกงาน ก็ฝากติดตามนะฮะเป็นงานแห่เงียบๆนะฮะต้องการแค่ขี่ช้างไปบวชเงียบๆจริงๆนะครับ ก็ ต้อง ระมัดระวังเรื่องโควิดด้วยฮะ แม้กระทั่งตัวควานช้างหรือว่าทีมงานเองที่ไปนะฮะต้องมีแมส มีเจลล้างมือนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋อวีเตอร์ <laughs> เอาไงเอามาหาแล้วโอเคโอเคมาอยู่ด้วยกัน นี่ฮะก็ สนิทกันนะนี่ <laughs> ที่ทำอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนี่ ขอให้มีงานบ่อยๆนะคะ <laughs> ก็ที่จริงแล้วถ้าไม่โควิด ก็น่าจะมีงานเยอะนะครับ แต่ว่าโควิดนะฮะท่านผู้ชมเพราะเอกสิทธิ์กับป๋องนี่เป็น ที่รู้จักในเรื่องงานแห่แล้ว ครับเป็นเขาเรียกว่า มีความสามารถในด้านนี้ฮะ ที่จริงสองเชือกนะฮะถ้า คนอื่นขี่นี่ไปรับงานนี้ ลำบากนะครับ ลำบากเพราะว่า ช้างเขาจะ ไม่ค่อยอยากยกขาเลยยกขานี่นี่นี่โอ้บอกให้ยกขาไม่ใช่ให้ ผมจะเก็บพลาสติกออกก่อนนะฮะนี่ โอเค วิ่งอีกแล้วกลับอีกแล้ว แปลงลำเนี่ยได้กินบริเวณตรงนี้ฮะเดี๋ยว ไปอาบน้ำแล้วก็นี่ฮะน้ำนมดีมากเลยช่วงนี้ฮะตั้งแต่ ได้ผลไม้เป็นกล้วยนะครับ มาละมานี่มาแป้ง แป้งมานี่มา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ดูดิติดผมนะนี่นี่ โอเค นี่จะกินต้นนี้ อันนี้ก็เรียกว่า <laughs> ก็เล่นนะครับท่านผู้ชม ดูเขา เดี๋ยวดูเขาเอาเข้าปากเลยนะครับ โดนรถหนามแล้วลูก โอ้โอเค ไปหาแม่ไป โอ้ ไม่กินนะฮะ แป้งล่ำมีลูกเยอะแล้วฮะก็ไม่ค่อยเป็นห่วงนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็มีประสบการณ์ที่จะพอ ที่จะเลี้ยงลูกช้างนะครับก็เลย เข้าใจนะฮะอย่างลูกช้างวิ่งออกนอกแม่นะฮะ เราก็รู้ว่า ต้องทำยังไงนะครับเอาหยุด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  ร้อนมั้งครับเราก็หาที่พึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้กินเล็มๆนะครับผมพอดี เราก็เป็นห่วงนะฮะกินต้นสับปะรดเกินไปเราก็เป็นห่วง เราก็เลยพามาเดินเล่นนะฮะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วก็นี่ โอ้ วิ่งกลับคืนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ผมก็สะดุดตัวเองฮะ โอเคฮะ นี่ฮะเต็มไม้เต็มมือนะครับผม นี่น่ารักมากครับ เป็นช้างแป้งล่ำเป็นช้างที่ฉลาดนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเทสนะฮะเดี๋ยวเทสให้ดูมานี่มา หมุน หมุนมา หมุนเร็วหมุน หมุนอ่ะบนสูงบน บนสูงบน บนสูงแน่บนสูงสูงอ่ะยกขายกขาขายกข้างหนึ่งยกขาบนสูงบน สูง สูงยกขายกขาสูงอ่ะเดินหน้ามายกขา ยกขามานี่เขาก็เป็นช้างที่ฉลาดนะฮะเดี๋ยวเขา ขอกินอยู่ฮะรบกวนเขาไม่ค่อยอยากจะทำให้โอเคไม่เป็นไร เข้าใจเข้าใจ โชว์ควานแสบคิดจะโชว์ผิดเวลานะฮะ ไปแล้ว <laughs> รู้ว่าควานแสบบอกว่า มายกขายดูหน่อยไปเลยฮะไม่สนใจอะไรเลยฮะ เดี๋ยวเราติดตามดูฮะ ว่าเขาจะกินมุมไหนอีกนะครับ เฮ้ยไปไหนจ๊ะ มานี่มานี่ หยุดก่อนนี่ <laughs> ไม่ยอมแล้วท่านผู้ชม มา โอเค เดินเล่นไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยว เราพาไปอาบน้ำก่อนนะฮะวันนี้ควานตั้มกับควานถั่วไม่อยู่นะครับควานตั้มควานถั่ว เดินทางไปบ้านตะกลางฮะไปตัดหญ้าเปลี่ยนอาหารให้น้องช้างกันนะครับ หญ้าที่ปลูกไว้ที่ศูนย์คดนะฮะไปแบ่งมาจากไพรเอกสิทธิ์กับไพรป๋อง พอดี กินไม่ทันนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็ อยากจะโละหญ้างวด นี้ออกด้วยครับเพราะว่าหญ้าที่ปลูกเราต้อง ช่วยดูแลฮะ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวจะ ไม่สวยฮะไม่สวยเพราะว่ามันเป็นหญ้าหน้าแล้งกับหญ้าหน้าฝนก็ จะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องควาญแสบ Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับมานี่มานี่ไปไหน สวัสดีครับ มานี่มา เอา ยกขายกขา